วันนี้นะครับผมจะมาบอก แนวทางการเล่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้ผมใช้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือ ผมจะเอาตัว damage แค่ตัวเดียว โฟกัสแค่ตัวเดียว คือตัวนี้ไอหุ่นเชิดลมเนี่ย อ่ะ เล่นยังไงไปดูกันดีกว่า โอเคเรามาลองดูดีกว่าฮะสำหรับเทคนิคนี้นะ เทคนิคที่โฟกัสแค่ตัวเดียว ตัว damage แค่ตัวเดียว อืม ไปลองดู สุ่มนานมากไม่มีใครเล่นเลยหรือไงเนี่ย โอเค อ่ะ เปิดมาก็สุ่มไปเลยนะครับ มอนมาจากตรงนี้ อ่า ผสมไปเลย ตัวที่ไม่ใช่ <laughs> ตัวที่ไม่ใช่หุ่นเชิดลมเราก็ผสมไปเลย ยกเว้นหุ่นเชิดพยากรณ์ อ่ะ เราจะรอเขาสุ่มดาวเอาไว้ให้เรา เผื่อได้หุ่นเชิดลมที่ดาวสูงๆ อืม พยากรณ์เยอะดี แต่ก็ขอให้ดวงดีด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้มีหุ่นเชิดลม สองสาม ตัวแล้ว เราก็อัพไปสัก สองครั้ง โอเค แล้วก็ซื้อเพิ่ม ไปเรื่อยๆ อ่ะ เขาเล่นทีมเดียวกันกับเราเลย อ่ะ ซื้อไปเลย อ่ะ ผสม ตัวนี้ก็ผสมไปเลย อืม ตอนนี้เหมือนเขา damage แรงกว่าเรานะ อ่ะ ตอนนี้ก็วัดกันที่ดวงแล้วมั้ง ใช้ทีมเดียวกันเลยเนี่ย อ๋อ เราได้ สี่ดาวมา แต่ว่าไปอยู่ตรงนู้น ก็ยังพอยิงถึงตรงนี้อยู่ ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าใช้ได้ โอเค เราอัพเต็มเลยแล้วกัน แล้วก็รอ อืม อ่ะ ผมผสมไปเลยแล้วกัน เอ้า ผสมไม่ทันเลย มัวแต่คิด ไม่เป็นไร เราได้มาผสมอยู่ โอเค เหมือนตอนนี้ damage เราจะนำเขา อืม แต่ว่าเขาก็ได้ สามดาวมา ขอตัวดีๆหน่อย อ่าเงินเหลือเราก็ อัพนักพยากรณ์ไปเลยเพื่อความรวดเร็ว โอเค ตอนนี้เราผสมอะไรไม่ได้เลยอ๋อผสมตัวนี้ได้ เราก็ผสมไปเลยเอาตรงนี้เดี๋ยว อ่าได้ตัวนี้มา <laughs> แบบนี้ก็แย่หน่อยตอนนี้ damage เราตามมากๆเดี๋ยวเราผสมดาวเดียวไปก่อนดีกว่า อ่า โอ้พยากรณ์เยอะเกินไปแล้ว ตัวอะไรโอ้โห ตัวนี้เราน่าจะโดนทำลายสักตัว ดีนะเป็นตัวดาวเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้ ดูไม่ทัน อ่ะซื้อไปเลยเงินเราเยอะ อ่ะอัพไปเลยดีกว่า เงินเหลือ โอเคดาวเดียวไม่มีผสมงั้นเดี๋ยวเราจะผสมสองดาวต่อ อ่า สองดาวเยอะมาก ได้ตัวนี้มาอ่ะผสมไปอีกตัวแล้วกัน โอเค มันจะเยอะเกินไปแล้วเนี่ย อืมรีบรีบโต เอาตายไปละยังไม่โตเลย มีดาวเดียวด้วยแฮะเอา อ่ะรอบรอบต่อไปเราน่าจะโดนสลับ เขาก็น่าจะโดนเหมือนกัน ดูใครว่าดวงใครจะดีกว่ากันใครจะสูงได้ตัวดีๆออกมา โอ้โหตัวกลุ่มนี้มันเหมือนเดิมเลย แต่ก็ยังถือว่าไม่แย่มากเพราะว่าหุ่นเชิดลมตรงนี้เหลือสองตัว ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคผสมไป แบบนี้ ตัวนี้ผสมได้ไหมผสมไปเลย อืม เสียงใครตาย อ๋อ โอเค ดาวเดียวผสมไปเลย ตัวนี้ผสมได้หรือเปล่า ไม่ได้ อืม โอ้โห เขามีสี่ดาวเพียบเลย ตอนนี้เราตามอยู่มากเลย รอบนี้เราน่าจะโดนเข้าหรือเปล่า เหลืออีกตั้งสิบแปดวิ แต่เขาโดนเข้าไม่ได้แล้ว เรายังเข้าได้ครั้งหนึ่ง โอเค อ่ะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเทคนิคที่ขอเรียกว่าเป็นเทคนิคที่โฟกัส โฟกัสตัว damage แค่ตัวเดียวแบบไม่สนใจตัวอื่นเลย เอาแค่ตัว damage ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าในอนาคตได้ตัวที่มันสามารถแบบทำ combo กับ กับเทคนิคนี้ได้เนี่ย ผมก็จะเอามาแชร์กันใหม่นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปเก็บถ้วยต่อแหละ